ในคลิปนี้ผมก็มีเรื่องเล่าจากปากีสถานมาเล่าให้ฟังกันครับ เป็นสถานการณ์ที่ต้องบอกเลยว่าตึงเครียดน่าดูเลยทีเดียว เพราะมีคนคนหนึ่งครับ เขาก็เล่าว่าเขาต้องรีบตัดสินใจหนีออกจากประเทศตอนตีหนึ่งเลยครับ ท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างปากีสถานกับอินเดียที่กำลังคุกรุ่นอยู่ เขาก็เดินทางข้ามแถบตะวันออกกลางไป แล้วจุดแรกที่เขาไปแวะพักก็ไปเจอเข้ากับบรรยากาศของสงครามแบบเต็มๆเลยครับ เขาเล่าว่าตอนนั้นเขาอยู่ที่เมืองลาเลอร์ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ชิดกับชายแดนอินเดียมาก แล้วช่วงนั้นครับน่านฟ้าก็ถูกสั่งปิดไปถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง ทำให้เครื่องบินนั้นไม่สามารถบินได้เลยครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนไปนั่งรถบัสจากฝั่งตะวันออกสุดของปากีสถาน เดินทางข้ามประเทศยาวไปถึงอัฟกานิสถาน ตลอดทางก็จะเจอกับทหารตำรวจคอยตรวจคนตามด่านสำคัญสำคัญ แม้ว่าจะเป็นเวลาตีหนึ่งแล้วก็ตาม แต่ก็ยังคงมีคนมากมายที่กำลังขึ้นรถบัสหนีออกจากเมืองอยู่ คือจริงๆแล้วนะครับก่อนหน้านั้นไม่กี่วัน คนที่เล่าถึงเรื่องราวนี้ครับเขาก็บอกเลยครับว่าไม่คิดว่าปากีสถานน่ะจะถึงขั้นทำสงคราม แต่แล้วสถานการณ์นั้นมันก็กลับตาลปัตรอย่างรวดเร็วเลยครับ ในวันนั้นนะครับ ผู้คนก็แห่ไปกว้านซื้อข้าวของตามซุปเปอร์มาร์เก็ตกันใหญ่ พอเห็นท่าไม่ดี เขาก็เลยตัดสินใจมุ่งหน้าไปอัฟกานิสถานทันที ระหว่างทางเขาก็ได้ไปเจอกับผู้ชายอีกคนที่กำลังพาลูกเล็กๆ เดินทางตอนเที่ยงคืนเหมือนกันครับเหตุผลก็เป็นเพราะว่าเมืองลาฮอร์นั้นมันจะไม่ปลอดภัยแล้ว เพราะว่าอยู่ใกล้อินเดียมากเกินไปหน่อย ห่างกันแค่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเองครับ การเดินทางรอบนี้ก็ล่อไป ห้าร้อย กว่ากิโลเมตร น่าจะราว แปด ชั่วโมงเลยทีเดียว กว่าจะข้ามประเทศมาได้ แล้วพอตื่นขึ้นมาอีกที ก็ถึงเมืองเปวาสเรียบร้อยแล้วครับ พอมาถึงเปวาสตอน เจ็ดโมงเช้า อย่างแรกเลยก็ต้องหาที่พักใช่ไหมครับ แต่ปัญหาก็คือเมืองเปวาสนั้นก็เป็นอีกเมืองที่มีเรื่องของผู้ก่อการร้ายซุ่มโจมตีอยู่เรื่อยๆครับ โรงแรมใหญ่ๆพวกเขาก็เลยไม่ค่อยอยากให้คนแปลกหน้าเข้าพักเท่าไหร่ สุดท้ายก็เลยต้องได้ไปพักที่หนึ่งครับ เป็นบ้านคนแถวนั้นครับที่อยู่ในซอยแคบๆลึกเข้าไปหน่อย พอเช็คอินเข้าไปได้แป๊บเดียวครับ เขาก็เห็นข่าวเลยครับว่าที่ลาฮอร์เมืองที่เขาเพิ่งจะหนีออกมาเมื่อเช้าเนี่ยมันก็มีระเบิด เจ้าของบ้านพักก็รีบเตือนเลยครับว่าวันนี้น่ะอย่าเพิ่งออกไปไหนนะ เพราะปกติในเมืองน่ะก็จะมีเรื่องของคนจีนถูกทำร้ายอยู่แล้วยิ่งตอนนี้เนี่ยมันมีสงครามแล้วด้วย เจ้าของบ้านนั้นก็เลยเอาอาหารครับมาส่งให้ที่พักถึงที่เลยครับ ซึ่งคนเล่าเขาก็แอบแซวๆนะครับว่าอาหารนี้เนี่ยมันมี feel เหมือนกับข้าวหลวงในคุกยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ แต่ว่ามันก็ดูน่าอร่อยดีเหมือนกันนะครับ เขาก็บอกนะครับว่าไม่เคยนึกไม่เคยฝันเลยครับว่าสงครามน่ะมันจะเข้ามาใกล้ตัวได้ขนาดนี้ครับท่านผู้ชม เรื่องมันก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมตอนนั้นก็ประมาณตีสามเกือบเกือบตีสี่แล้วครับ ปรากฏว่ามีโดรนของอินเดียสองลำถูกยิงตกห่างจากบ้านพักที่เขาอยู่ไปแค่ประมาณ สิบ กิโลเมตรเอง เขาก็เล่านะครับว่าได้ยินเสียงระเบิดดังตามมาด้วยครับ ทำเอาใจคอเขาเนี่ยไม่ดีเลยครับ ยอมรับเลยครับว่าเขาช็อกมาก ไม่คิดไม่ฝันเลยครับว่าสงครามอ่ะมันจะมาอยู่ใกล้เพียงแค่ปลายจมูกได้ขนาดนี้ แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ ทหารก็มาถึงจุดที่โดรนตก แล้วก็ดูเหมือนกับว่า โดรนมันครับมันจะระเบิดซ้ำขึ้นมาอีกในตอนนั้นพอดีแถวนั้นมันก็เลยวุ่นวายครับรถฉุกเฉินเพียบรถพยาบาลนั้นก็เข้ามาร่วมกว่าร้อยคันเลยทีเดียวคือถ้าจะย้อนไปก่อนหน้านั้นอีกนิดนะครับในวันที่เจ็ดพฤษภาคมนั้นมันก็จะมีการปะทะกันทางอากาศครั้งใหญ่เลยครับระหว่างอินเดียกับปากีสถานแถวแถวแคว้นแคชเมียร์เจ้าหน้าที่รักษาความมั่นคงของปากีสถานนั้นก็ให้ข้อมูลกับ ซี เอ็น เอ็น นะครับว่าตอนนั้นน่ะมันมีเครื่องบินรบร่วมวงด้วยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าลำเรียกว่าเป็นการเจอกันบนฟ้าครั้งใหญ่สุดๆในรอบหลายๆปีเลยครับท่านผู้ชมผลจากการต่อสู้ครั้งนี้นะครับมันก็มีคนเสียชีวิตอย่างน้อยหกสิบคนแล้วชาวบ้านอีกหลายพันคนเลยครับก็ต้องทิ้งบ้านทิ้งช่องหนีตายกันอลหม่านเลยครับความขัดแย้งรอบนี้มันก็ส่งผลกระทบไปถึงชาวจีนที่อยู่ในแถบนั้นด้วยครับที่ต้องรีบหนีหัวซุกหัวซุนท่ามกลางเสียงระเบิดเมืองลาฮอร์ที่อยู่ห่างจากชายแดนอินเดียปากีสถานสามสิบกิโลเมตรนี้มันก็เลยกลายเป็นจุดร้อนแรงของเรื่องนี้ไปเลยครับแต่พอเครื่องบินถูกยกเลิกเป็นแถวตั๋วกลับจีนมันก็เลยหายากสุดๆครับชาวจีนบางคนก็โชคดีหน่อยได้ขึ้นเครื่องเที่ยวสุดท้ายกลับบ้านมาได้พวกเขาก็มาเล่าถึงประสบการณ์ที่ต้องบอกเลยนะครับว่ามันหนักหนาสาหัสจริงๆครับท่านผู้ชมทีนี้เรามาดูเรื่องราวของนักธุรกิจชาวจีนท่านหนึ่งกันบ้างครับที่ชื่อคุณโจวู่หมิงครับแกก็ติดอยู่ที่ปากีสถานเพราะเรื่องงานนี้นะครับคุณวู่หมิงนั้นเล่าว่าวันที่แปดพฤษภาคมนะครับแกก็ได้ยินเสียงโดรนถูกยิงให้ร่วงลงมาเลยครับคือตอนแรกนะครับก็วางแผนว่าจะกลับบ้านในสิ้นเดือนพฤษภาคมอยู่แล้วแต่พอสถานการณ์อ่ะมันพลิกผันปุ๊บปั๊บครับแกก็เลยต้องรีบหาตั๋วเครื่องบินตั้งแต่วันที่เจ็ดพฤษภาคมเลยแต่มันก็ไม่ง่ายครับเพราะว่าตั๋วน่ะก็โดนยกเลิกไปต้องสองรอบกว่าจะหาตั๋วได้ก็ล่อไปต้อง หกพันแปดร้อย หยวนครับแถมยังต้องไปต่อเครื่องที่การาจีแล้วก็ไปดูไบอีกคุณวู่หมิงนะครับก็ยังบอกด้วยครับว่าตั๋วนี้น่ะมันยิ่งถูกยกเลิกราคาน่ะมันก็ยิ่งพุ่งสูงขึ้นการจะกลับบ้านแต่ละทีเนี่ยมันก็ยากเย็นแสนเข็ญจริงๆครับจนกระทั่งวันที่สิบพฤษภาคมตอนเที่ยงเป๊ะๆในขณะที่แกกำลังลุ้นหน้าจอมือถืออยู่ดีๆครับก็กระโดดตัวลอยขึ้นเลยครับเพราะว่าตั๋วที่พยายามจองมาตั้งสามรอบในที่สุดน่ะมันก็ confirm สักทีแกก็เล่านะครับว่าตอนนี้ตั๋วจากปากีสถานไปจีนนั้นราคาขึ้นไปสามเท่าแล้วครับตั๋วแพงที่สุดนั้นก็ต้องต่อเครื่องด้วยนะครับตั๋วมันก็ปาเข้าไป สองหมื่นสามพัน หยวนแล้วครับทั้งๆที่เขาก็เคยมาปากีก่อนหน้านี้นะครับราคาตั๋วปกติมันก็จะอยู่แค่ สี่พัน หยวนเองเรียกได้ว่าราคาต่างกันลิบลับเลยทีเดียวแล้วมันก็ดูเหมือนจะมีเรื่องที่ดูพิลึกพิลั่นเข้าไปอีกนะครับคุณผู้ชมเมื่อมีเอเย่นบางเจ้านั้นถึงกับประกาศขายตั๋วกันโจ่งแจ้งบนโซเชียลมีเดียเลยครับอย่างเช่นโพสต์ว่าการาจีไปกวางโจวชั้นประหยัด หนึ่งแสนสี่หมื่น หยวนใครสนใจทัก inbox มาเลยโอ้โหคือแบบไม่กี่วันก่อนมานี่นะครับทั้งเสียงไซเรนเสียงเตือนภัยทั้งซากโดรนที่เห็นเห็นกันน่ะมันก็ทำลายความสงบไปหมดแล้วนะครับชาวจีนอีกหลายร้อยคนก็ยังคงติดอยู่ในปากีสถานเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับกังวลกันหนักมากแบบไม่เคยเป็นมาก่อนชาวจีนส่วนใหญ่ที่อยู่ในลาเฮอนะครับส่วนใหญ่แล้วพวกเขาก็จะเป็นเจ้าของธุรกิจครับไม่ได้เป็นคนงานโรงงานแล้วพอสงครามน่ะมันหนักข้อขึ้นเครื่องบินก็จะถูกยกเลิกโรงแรมที่จองไว้มันก็โดนเทครับธุรกิจที่พวกเขาทำมันก็หยุดนิ่งสนิทไปเลยอย่างเพื่อนบ้านของคุณวู่หมิงครับที่เล่าไปตะกี้น่ะที่ชื่อเสี่ยวหลงครับแกก็ขายอุปกรณ์มือถือนะครับปรากฏว่าต้องไปกักตุนน้ำดื่มไว้ตั้งยี่สิบลังบะหมี่ซองอีกห้าลังตอนนี้ครับร้านของแกเนี่ยมีของกักตุนเต็มจนแทบไม่มีทางเดินแล้วครับท่านผู้ชม แต่ที่มันน่าห่วงไปยิ่งกว่านั้นนะครับสำหรับพี่น้องชาวจีนในปากีก็คือหลายคนครับอยากออกไปแต่ก็ไม่ได้ออกครับอย่างคุณหลิวเนี่ยนะครับแกก็อยากจะพาภรรยาที่เป็นคนปากีกับลูกตัวน้อยกลับบ้านใจจะขาดแล้วแต่ดันมาติดปัญหาในเรื่องของการเดินทางถนนหนทางที่ไปนั้นมันก็ไม่สะดวกเหมือนเดิมครับทำให้แผนอพยพต้องหยุดชะงักไปเลยคุณหลิวก็เล่าประสบการณ์ให้ฟังเมื่อวันที่สิบพฤษภาคมนี่เองครับยังไม่หายกลัวเลยครับครอบครัวของแกน่ะจะออกมาแต่ละทีมันก็ยากลำบากจริงๆครับคือคุณหลิวเนี่ยมาทำงานที่ลาเฮอตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วแล้วก็ได้ลงหลักปักฐานแต่งงานกับสาวปากีมีลูกสาวน่ารักอยู่ที่นั่นเลยครับถึงแม้ว่าช่วงหลังๆอินเดียกับปากีเนี่ยจะดูตึงๆกันอยู่แล้วทีนี้ลาฮอร์นะครับก็อยู่ใกล้กับชายแดนซะด้วยแต่หลายคนรวมทั้งคุณหลิวเองก็ไม่คิดหรอกครับว่าสงครามน่ะมันจะลามมาถึงลาฮอร์ได้ครับเพราะว่าลาฮอร์เนี่ยมันจะเป็นเมืองใหญ่อันดับสองของประเทศเลยนะครับถ้าเกิดอะไรขึ้นจริงๆที่นี่เนี่ยเรื่องมันคงจะใหญ่โตจนคุมกันไม่อยู่แน่ๆเลยครับเขาก็แสดงความคิดเห็นว่าอย่างนั้นนะครับแล้วเรื่องไม่คาดฝันนั้นมันก็ได้เกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณหลิวครับเมื่อเช้าวันที่แปดพฤษภาคมประมาณเจ็ดโมงเช้าเป๊ะคุณหลิวก็สะดุ้งตื่นเพราะเสียงระเบิดดังสนั่นเลยครับตอนแรกเขาก็คิดว่าเอ๊ะรู้ว่าจะเป็นเสียงฟ้าร้องเฉยๆนะแต่พอตั้งใจฟังดีๆครับก็เอะใจทันทีครับเพราะเสียงน่ะมันดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอกันเกินกว่าจะเป็นเสียงธรรมชาติแน่นอนคืนนั้นเองครับคุณหลิวก็ได้ยินเสียงตามสายประกาศเตือนของชาวบ้านครับว่าห้ามเปิดไฟนะห้ามออกจากบ้านเด็ดขาดแล้วก็สั่งให้ร้านค้าร้านอาหารแถวนั้นครับปิดร้านไม่เกินสี่ทุ่มไม่งั้นแล้วก็ก็อาจจะตกเป็นเป้าได้คุณหลิวแกก็สัมผัสได้เลยครับว่าบรรยากาศในลาฮอร์เนี่ยอยู่ต่อไม่ไหวแล้วครับก็เลยรีบคุยกับภรรยาว่าต้องรีบหาทางย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วล่ะควรจะต้องกลับจีนแต่ก็นั่นแหละครับการเดินทางอ่ะมันลำบากไปหมดถนนก็ปิดน่านฟ้าก็ปิดออกไปไหนไม่ได้เลยคุณหลิวก็เลยได้แต่บอกครับว่าไม่เคยคิดไม่เคยฝันจริงๆว่าชาตินี้จะต้องมาอยู่ใกล้กับสงครามขนาดนี้จากที่เคยเห็นแต่ในข่าวตอนนี้ครับสงครามน่ะมันอยู่ตรงหน้าแล้วจริงๆครับความสงบสุขที่เคยมีน่ะมันก็มาลายหายวับไปกับตาเขาเลยทีเดียวทางสถานทูตจีนนะครับก็ออกมาประกาศเตือนด่วนเลยนะครับคุณผู้ชมถึงชาวจีนกว่าแสนคนที่อยู่ในปากีให้อยู่แต่ในบ้านกักตุนเสบียงและเตรียมความพร้อมอพยพได้ทุกเมื่อแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามครับชีวิตในเมืองหลวงอย่างกรุงอิสลามบัดนั้นก็ยังคงดูทรงๆอยู่ครับยังพอไปได้คุณหลินซึ่งเป็นครูสอนภาษาจีนอยู่ที่ปากีมา ยี่สิบเก้า ปีแล้วแกก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อจีนครับเมื่อวันที่แปดพฤษภาคมว่าราคาข้าวของในซูเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้านแกน่ะมันก็ยังนิ่งๆอยู่ยังทรงๆอยู่ครับคือราคาน่ะมันก็ไม่ได้ขึ้นพรวดพราดอะไรแล้วก็ยังไม่เห็นมีใครครับไปแห่กักตุนอาหารในย่านที่แกอยู่เลยแต่ก็นั่นนะครับเรื่องของจิตใจเนี่ยมันสลัดทิ้งยากจริงๆครับยิ่งมีข่าวร้ายเข้ามาอีกว่าครอบครัวของเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งของแกนั้นก็เพิ่งจะเสียชีวิตจากการถูกโจมตีทางอากาศไปเรื่องเศร้าแบบนี้น่ะมันก็เลยทำให้ความเชื่อที่บอกนะครับว่าสงครามมันยังอยู่ไกลตัวอยู่นะมันพังทลายลงเลยครับท่านผู้ชมแต่มันยังมีเรื่องที่น่าหวาดเสียวยิ่งกว่านั้นอีกนะครับคือมันมีผู้โดยสารของเครื่องบินที่เพิ่งจะบินออกไปจากปากีสถานได้แค่ชั่วโมงเดียวเองครับอยู่ๆขีปนาวุธของอินเดียนั้นมันก็ดันพุ่งเข้าไปชนกับเป้าหมายแห่งหนึ่งในแคว้นปัญจาบของปากีสถานผู้โดยสารคนนั้นครับที่ชื่อคุณตงจูเหวิน มารู้ทีหลังครับว่าเส้นทางที่เครื่องบินบินผ่านไปนั้นน่ะมันก็ใกล้กับเขตต่อสู้รบแค่ปลายจมูกเองครับลูกเรือบนเครื่องน่ะยังโดนเตือนมาหลายครั้งเลยครับว่าถ้าเครื่องของคุณน่ะออกหลังตีสองครึ่งอย่าขึ้นบินเด็ดขาดโอ้โหเรื่องเฉียดตายครั้งนี้มันสะท้อนชะตาชีวิตของชาวจีนที่ติดอยู่ท่ามกลางสงครามชัดๆเลยครับคุณหลินครูสอนภาษาจีนคนเดิมนั้นยังเล่าให้ฟังอีกนะครับว่าเมื่อวานนี้ครับผู้ปกครองนักเรียนคนหนึ่งน่ะก็ได้โทรมาเล่าให้ฟังครับว่าบริษัททัวร์ของเขานั้นน่ะแค่ครึ่งวันนั้นก็มีคนโทรมาขอยกเลิกทริปไปตั้งสองร้อยรายแล้วโทรศัพท์ที่บ้านของพวกเขานะครับมันก็เจ๊งไปเลยครับเพราะว่ารับสายจนแผงวงจรไหม้ตอนนี้นะครับเธอก็บอกว่าเธอน่ะไม่ได้รอเครื่องบินหรอกครับแต่กำลังรอเรือโนอาห์มารับข้ามเขตสงครามไปมากกว่าครับหลายๆท่านนั้นก็อาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าเอ๊ะทำไมตั๋วเครื่องบินน่ะมันถึงได้แย่งกันดุเดือดแล้วก็ราคาพุ่งปรี๊ดกันขนาดนั้นนะคือมันมีเหตุผลทางธุรกิจที่ซับซ้อนซ่อนอยู่เบื้องหลังครับวงในของสายการบินนั้นก็แอบกระซิบมาครับว่าเขาใช้ระบบที่เรียกกันว่า Dynamic Pricing คือพอคนแห่กันเข้ามาหาตั๋วเพิ่มขึ้นครับอย่างเช่นเพิ่มรวดเดียว สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นระบบมันก็จะปรับราคาขึ้นเองอัตโนมัติอย่างวันที่แปดพฤษภาคมที่ผ่านมาครับยอดคนหาตั๋วจากอิสลามบัดไปปักกิ่งนั้นมันก็พุ่งสูงขึ้นไปถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีก่อนแต่ตัวการใหญ่ที่ทำให้ราคาตั๋วเครื่องบินนั้นมันพุ่งกระฉูดจริงๆก็คือพวกค่าใช้จ่ายเรื่องความปลอดภัยที่มันโผล่ขึ้นพรวดพราดครับตั้งแต่สนามบินดีเรก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มไหนจะค่าประกันภัยสงครามแล้วก็ยังมีค่าความเสี่ยงพิเศษให้กับลูกเรือสำหรับไฟเหมาลำสารพัดค่าใช้จ่ายนั้นมันก็จะบวกเข้าไปหมดเลยครับวงในนั้นเขายังบอกอีกนะครับว่าแค่ค่าประกันสงครามอย่างเดียวนั้นก็ปาเข้าไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาตั๋วจากปากีสถานแล้วครับท่านผู้ชมแต่ที่มันน่าคิดไปกว่านั้นอีกก็คือมันมีเสียงแว่วๆมาครับว่ามีการแบ่งตั๋วกันแบบไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ครับอย่างคุณเฉินที่แกทำธุรกิจวัสดุก่อสร้างอยู่ที่ลาฮอร์นะครับแกก็จะเจอมากับตัวเลยครับแกก็บอกนะครับว่าในขณะที่ฝรั่งตาน้ำข้าวนั้นหาซื้อตั๋วไปเซี่ยงไฮ้ได้สบายๆแต่พอคนจีนด้วยกันนั้นกลับกลายเป็นว่าตั๋วหมดเกลี้ยงทุกช่องทางซะอย่างนั้นแหละเรื่องแปลกๆแบบนี้นะครับเขาก็ว่ากันว่ามันเป็นเพราะว่าสายการบินนะครับเขาจัดโควต้าที่นั่งใหม่สำหรับเที่ยวบินอพยพโดยเฉพาะครับทีนี้น่ะในขณะที่พี่น้องชาวจีนที่ยังคงติดอยู่ในปากีสถานกำลังนั่งกุมขมับกับราคาค่าตั๋วที่แพงหูฉีกอยู่นั้นครับกลุ่มนักเรียนต่างชาติที่อยู่ในเขต เอฟ เจ็ด ของกรุงอิสลามบัดก็เริ่มมองหาเส้นทางอื่นเพื่อกลับบ้านกันแล้วครับอย่างน้องนักเรียนคนหนึ่งครับที่ชื่อเซี่ยวหลินนี่เนี่ยแกก็วางแผนจะนั่งรถบัสแปดชั่วโมงไปชายแดนแล้วก็ค่อยต่อรถมินิบัสอีกทีครับสุดท้ายค่อยไปขึ้นเครื่องจากเมืองคัชกราเพื่อจะบินต่อไปหางโจวนู่นเลยครับพวกเขาก็บอกนะครับว่าถึงแม้ว่าจะต้องเดินทางข้ามพื้นที่อันตรายกว่าสามร้อยกิโลเมตรมันก็ยังดีกว่าต้องมานั่งติดแงกอยู่ที่นี่นะครับเรื่องราวความขัดแย้งหนักๆระหว่างอินเดียกับปากีคราวนี้นะครับทั้งคนจีนทั้งคนปากีเองก็ต้องกลายเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์สงครามแล้วก็เป็นผู้ที่ต้องเดือดร้อนสิ้นหวังกันไปตามๆกันครับแต่เรื่องนี้น่ะมันก็ไม่ได้มีแค่นั้นนะสิครับท่านผู้ชมคือมองเผินๆน่ะมันก็เหมือนกับสงครามระหว่างอินเดียกับปากีสถานใช่ไหมครับแต่ลึกๆลงไปแล้วเนี่ยมันก็ดันมีคนตั้งข้อสังเกตครับว่าบางทีแล้วน่ะพรรคคอมมิวนิสต์จีนอาจจะอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ก็เป็นไปได้ครับอย่างเมื่อวันที่แปดพฤษภาคมครับที่ผ่านมา หนังสือพิมพ์ดังของฮ่องกง South China Morning Post ครับเขาก็ได้ตีข่าวเลยครับว่าทางปากีสถานนะครับก็ได้ใช้เครื่องบินขับไล่รุ่น J สิบ ซี ที่ผลิตในจีนนี่แหละครับเข้าไปต่อสู้แล้วก็ยิงเครื่องบินของอินเดียร่วงไปหลายลำเลยครับซึ่งในนั้นน่ะมันก็มีเครื่องบินดารับที่อินเดียซื้อมาจากฝรั่งเศสร่วมอยู่ด้วยซะอย่างนั้นนะครับหนังสือพิมพ์ South China Morning Post นะครับเจ้าเดิมนี่แหละเขาก็ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับเจ้าเครื่องบินขับไล่ J สิบ เพิ่มเติมด้วยนะครับท่านผู้ชมคือไอ้เจ้าเครื่องบิน J สิบ เนี่ยนะครับมันก็เป็นเครื่องบินรบเครื่องยนต์เดี่ยวที่ทำอะไรได้หลายอย่างมากๆเลยครับผลิตโดยกลุ่มอุตสาหกรรมการบินเฉิงตูของจีนเริ่มใช้ในกองทัพอากาศจีนมาตั้งแต่ปี สองพันสาม นู่นแล้วครับส่วนเจ้า J สิบ ซี ที่ปากีสถานได้ไปนะครับมันก็เป็นรุ่นที่ถูกปรับปรุงให้ดีขึ้นไปอีกครับเครื่องยนต์แรงกว่าเดิมเรดาร์ก็ล้ำสมัยขึ้นเป็นเรดาร์แบบ เอ อี เอส เอ ครับแถมยังยิงขีปนาวุธ PL-15 ได้ด้วยนะครับเขาก็เลยเรียกกันว่าเป็นเครื่องบินรบยุค สี่จุดห้า เลยทีเดียว และที่น่าสนใจอีกอย่างนะครับก็คือปากีสถานครับเป็นเพียงประเทศเดียวนอกประเทศจีนนะครับที่มีเครื่องบิน J สิบ ซี ประจำการอยู่โดยสั่งซื้อทั้งหมดไป สามสิบหก ลำพร้อมกับขีปนาวุธ PL-15 อีก สองร้อยห้าสิบ ลูกตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นู่นเลยครับชุดแรก หก ลำเพิ่งจะรับมอบไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ครับแล้วตอนนี้เนี่ยก็มีการประจำการใช้งานจริงๆอยู่ ยี่สิบ ลำแล้วครับขณะที่ข้อมูลจากสถาบันวิจัยสันติภาพระหว่างประเทศสต็อกโฮล์มหรือ SIPRI นี่นะครับเขาก็บอกว่าประมาณ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของยุทโธปกรณ์ที่ปากีสถานนำเข้ามามันจะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์จากจีนทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องบิน J สิบ ซี ขีปนาวุธหรือระบบเรดาร์ป้องกันภัยทางอากาศต่างๆนักวิจัยอาวุโสคุณซีแมนไวส์แมนครับแกก็วิเคราะห์นะครับว่าตอนนี้นะจีนก็กำลังเข้ามาเสียบแทนที่อเมริกาครับที่จะขายอาวุธให้กับปากีสถานน้อยลงจนจีนนั้นกลายเป็นผู้ขายอาวุธรายใหญ่ให้กับปากีสถานไปโดยปริยายส่วนอินเดียที่เป็นคู่กรณีครับอาวุธที่นำเข้ามาเกินครึ่งก็มาจากอเมริกาฝรั่งเศสแล้วก็อิสราเอลนั่นเองครับ แล้วพอข่าวนี้ออกมาปุ๊บนะครับในโลกโซเชียลมีเดียของจีนนั้นโอ้โหครับกลุ่มชาตินิยมบางกลุ่มนี้ก็ตีปิ๊บกันใหญ่เลยครับท่านผู้ชมออกมาบอกกันเลยครับว่าเป็นชัยชนะของยุทโธปกรณ์ของจีนในสนามรบจริงๆเลยครับพวกเขาก็อ้างกันใหญ่เลยนะครับว่าปากีสถานน่ะใช้เครื่องบินรบกับระบบเรดาร์ที่จีน support ให้นี่แหละครับสอยเครื่องบินอินเดียร่วงไปหลายลำเลยซึ่งในนั้นครับก็มีเครื่องบินรบที่อินเดียน่ะซื้อมาจากฝรั่งเศสร่วมอยู่ด้วยบางคนก็ไปไกลถึงขั้นที่บอกว่าจีนครับส่งเครื่องบิน วาย ยี่สิบ ไปช่วยสนับสนุนในด้านยุทธปัจจัยให้ปากีสถานเลยทีเดียวครับคนอื่นๆก็วิเคราะห์กันนะครับว่าถ้าเกิดว่ามองในแง่ของระบบข่าวกรองอิเล็กทรอนิกส์แล้วเนี่ยปากีก็ได้เปรียบในศึกครั้งนี้เห็นครับแล้วการที่ปากีสถานครับจะยกระดับความขัดแย้งเปิดฉากปฏิบัติการทางทหารขนาดนี้น่ะจะต้องได้รับไฟเขียวจากจีนแล้วแน่นอนแต่ทางรัฐบาลจีนก็รีบออกมาเบรกเอียดนะครับปฏิเสธเสียงแข็งเลยครับว่าไม่ได้ส่งเครื่องบินขนส่ง วาย ยี่สิบ ไปร่วมปฏิบัติการสนับสนุนอะไรทั้งนั้นครับแต่ในอีกมุมหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ก็มีชาวเน็ตปากีสถานบางคนครับโพสต์คลิปลง TikTok ครับโดยการขอบคุณพรรคคอมมิวนิสต์จีนเป็นภาษาจีนป๋อเลยนะครับที่ให้การสนับสนุนทั้งในเรื่องของทหารแล้วก็โครงการพัฒนาพลเรือนต่างๆอย่างในคลิปนี้นะครับก็จะมีข้อความประมาณว่าสหายชาวจีนทั้งหลายนี่เพื่อนซี้ผมเองเขาบอกนะครับว่าอินเดียกับปากีกำลังรบกันแล้วเขาก็เป็นคนแรกครับที่ร่วมรบเลยล่าสุดครับเขาบอกว่าอินเดียยิงขีปนาวุธทีดีใส่ปากีสถานแต่พวกเขาครับคนปากีก็พร้อมสู้ยาวๆพวกเขาก็เลยยิงเครื่องบินอินเดียตกไปแล้วหกลำครับเพราะว่าจีนก็สนับสนุนพวกเขาหลายอย่างเลยครับเขาก็บอกอีกนะครับว่าแต่ถ้าพูดถึงสงครามในปากีนะครับจีนนี่แหละครับคือพี่น้องที่ดีที่สุดของปากีสถานเขาพูดนะครับผมไม่ได้พูดจีนนะครับก็ได้จัดหาทั้งเครื่องบินแล้วก็อาหารการกินทุกอย่างครับที่เขาอ่ะต้องการให้เลยครับเขาก็พูดกันตรงๆขนาดนี้เลยนะครับอันนี้มันเป็นภาษาจีนครับผมก็เลยพอแปลได้ผมก็เลยลองแปลออกมาครับมันก็เป็นประมาณนี้แหละครับทีนี้ครับพอมองในภาพใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับคุณผู้ชมในขณะที่อินเดียกับปากีสถานกำลังรบกันอยู่เนี่ยฝุ่นตลบทางอากาศนี่นะครับนักวิเคราะห์ต่างชาติหลายคนก็เริ่มมองเห็นแล้วครับว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนนั้นอาจจะกำลังตีสองหน้าหรือกำลังเล่นเกมอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าครับแต่เราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าพวกเขาเป็นนักวิเคราะห์ต่างชาติครับไม่ใช่นักวิเคราะห์จีนนะเนาะคือแบบว่าพวกเขาอาจจะอาศัยจังหวะนี้นะครับท่านผู้ชมส่งอาวุธให้กับปากีสถานไปพังๆถือโอกาสทดสอบประสิทธิภาพของอาวุธตัวเองไปด้วยแล้วก็แอบเก็บข้อมูลข่าวกรองของทางทหารอินเดียไปแบบในตัวลับๆพร้อมกับขยายอิทธิพลของตัวเองในภูมิภาคเอเชียใต้แบบเนียนๆไปด้วยนะครับอย่างสำนักข่าวรอยเตอร์ครับก็เป็นสำนักข่าวของฝรั่งกันเนาะใครที่เชียร์จีนก็ต้องทำใจหน่อยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะหาข่าวจากไหนนะครับเขาก็บอกครับว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยน่าจะใช้ทั้งช่องทางการทูตทางการทหารที่อยู่ในปากีบวกกับเครือข่ายดาวเทียมสอดแนมเรือดักฟังแล้วก็ยังมีกองเรือติดอาวุธอีกเพียบเลยนะครับที่อาจจะแฝงตัวมาในคราบของชาวประมงเพื่อคอยติดตามสัญญาณต่างๆในสนามรบดูว่าเครื่องบินรบของพวกเขาเน่ะวางกำลังกันยังไงขีปนาวุธนั้นถูกยิงไปทางไหนเรียกว่าเก็บข้อมูลกันทุกเม็ดทุกหน่วยงานเลยครับแล้วก็มีข้อมูลด้วยนะครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ยล่าสุดครับเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจีนมีดาวเทียมที่ใช้งานอยู่ตั้ง สองร้อยหกสิบเจ็ด ดวงเนี่ยครับในจำนวนนี้ครับหนึ่งร้อยสิบห้า ดวงนั้นเอาไว้สำหรับงานข่าวกรองแล้วก็ลาดตระเวนโดยเฉพาะเลยครับส่วนอีก แปดสิบเอ็ด ดวงเนี่ยก็รับผิดชอบในด้านของการสื่อสารกับการเฝ้าระวังซึ่งมันอาจจะแปลความได้ครับว่าจีนน่ะอาจจะระดมเครือข่ายดาวเทียมเกือบทั้งหมดที่มีมาช่วยกันเก็บข้อมูลข่าวกรองจากสนามรบในครั้งนี้กันเลยทีเดียวครับอันนี้ผมก็ไม่ได้วิเคราะห์เองนะครับก็เป็นพวกสำนักข่าวฝรั่งเขาวิเคราะห์กันนะครับจริงๆแล้วจีนก็อาจจะไม่ได้มีอะไรแบบนั้นก็ได้นะครับก็ต้องฟังหูไว้หูกันด้วยเนาะทีนี้ในด้านของผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงบางคนครับเขาก็มองออกไปอีกมุมเลยนะครับคุณผู้ชมเขาบอกว่าสงครามรอบนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของอินเดียกับปากีสถานกันแล้วนะครับแต่มันอาจจะเป็นเหมือนสงครามตัวแทนที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนเป็นคนชักใยอยู่เบื้องหลังหรือเปล่านะพรรคคอมมิวนิสต์จีนครับอาจจะกำลังใช้โอกาสนี้ลองเชิงดูครับว่าอเมริกา แล้วก็พวกชาติตะวันตกน่ะจะออกมามีปฏิกิริยาปฏิบัติหรือว่า action กันยังไงครับ แล้วก็ถือโอกาสสแกนข้อมูลทางการทหารของอินเดียแบบละเอียดยิบไปในตัวเลย เหมือนกับใช้สนามรบจริงเป็นห้องแลบทดลองของตัวเองยังไงอย่างนั้นเลยครับ อย่างคุณยูจงจี้ครับ ซึ่งเป็นอดีตผู้อำนวยการวิทยาลัย สงครามการเมืองของมหาวิทยาลัยป้องกันประเทศเลยนะครับ แกก็ออกมาบอกครับว่าพวกยุทโธปกรณ์ต่างๆของปากีนั่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มการรบทางอากาศทางบกจะระบบเรดาร์ระบบลาดตระเวน หรือระบบการต่อสู้ทางอากาศยานนะครับ ทั้งหมดแล้วน่ะก็ล้วนแล้วแต่มาจากจีนทั้งนั้นเลยครับ แล้วเร็วนี้ครับมันก็มีข่าวออกมาอีกครับว่าปากีน่ะเริ่มสั่งซื้ออาวุธจากจีนเพิ่มแบบด่วนจีเลยครับเพื่อรับมือกับความขัดแย้งที่มันอาจจะรุกลามบานปลายขึ้นมาได้ ซึ่งทั้งหมดน่ะมันก็ยิ่งตอกย้ำเห็นขึ้นไปอีกแล้วครับว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยครับคือพันธมิตรตัวจริงเสียงจริงของปากีสถาน แล้วก็มีการวิเคราะห์กันไปอีกนะครับว่าในศึกครั้งนี้ครับ จีนก็อาจจะกำลังหนุนหลังให้กับปากีสถานเล่นบทโหดกับอินเดียเต็มที่ แต่ก็นั่นนะครับ ยิ่งพรรคคอมมิวนิสต์ออกตัวแรงมากเท่าไหร่แล้ว มันก็จะยิ่งเหมือนกับเปิดไพ่ให้คนอื่นเห็นมากเท่านั้นนะครับ แล้วเรื่องมันก็มาถึงจุดพีคอีกจุดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมครับมันก็มีข่าวมาบอกว่าอินเดียนะครับดันไปเจอเข้ากับขีปนาวุธของจีนครับ แอล พี สิบห้า ที่ตกอยู่ในแคว้นปัญจามของอินเดียเลยครับ งานนี้สื่อฝั่งตะวันตกครับ พวกเขาก็บอกว่ามันหวานปากอินเดียแล้วก็ฝ่ายตะวันตกมากเลยครับ ที่จะได้เอาเทคโนโลยีของจีนไปศึกษา แล้วถ้าเกิดว่าพวกตะวันตกครับสามารถแกะระบบวิถีนำทาง ระบบการควบคุมจรวดนี้ได้เมื่อไหร่แล้วแล้วก็ ก็อาจจะหาวิธีการป้องกันหรือรับมือมันได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยทีเดียว ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆครับ จีนก็อาจจะเสียหายหนักเลยทีเดียวครับ แล้วพอมาถึงวันที่ สิบสอง พฤษภาคม บิ๊กทหารอากาศอินเดียพลเอกอากาศ เอ เค บาตีครับก็ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยครับ แล้วก็โชว์รูปซากจรวด PL สิบห้า ที่ตกในอินเดียให้เห็นกันจ่าๆเลยครับ คุณบาตีแกก็บอกครับว่าระบบการป้องกันของอินเดียสกัดจรวด แอล พี สิบห้า นี้ได้สำเร็จนะ แต่มันดันไม่ไปโดนเป้า แล้วแกก็ชี้เปรี้ยงปร้างไปเลยครับว่าจีนนี่แหละครับที่เป็นคนส่งอาวุธให้กับปากีสถาน แล้วไอ้เจ้าจรวด PL สิบห้า เจ้าปัญหาที่ว่ากันนี่นะครับท่านผู้ชม มันก็ถูกพัฒนาโดยบริษัทอุตสาหกรรมการบินแห่งประเทศจีนหรือว่า เอ วี ไอ ซี เป็นขีปนาวุธยิงจากอากาศสู่อากาศพิสัยไกลที่นำวิถีโดยเรดาร์ครับ ผู้เชี่ยวชาญเองเขาก็จ้องไปที่ระบบวิถีนำทางของมันเป็นพิเศษเลยครับ เพราะมันคือหัวใจสำคัญเลยนะครับในการตรวจจับติดตามแล้วก็ล็อกเป้าหมาย ถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามได้ระบบนำวิถีนี้ไปแบบเต็มๆนะครับ เขาก็จะรู้ความลับ รู้ความสามารถ รู้จุดอ่อนจุดแข็งของมันหมดเลย แล้วเอาไปพัฒนายุทธวิธีรับมือ ทั้งการก่อกวนสัญญาณ หรือวิธีการป้องกันอื่นๆ ได้อีกเพียบเลยครับ ยังไม่หมดเท่านั้นครับ ถ้าเกิดว่าได้ศึกษาเครื่องยนต์ของมัน ก็อาจจะรู้ถึงที่มาที่ไปว่าใช้เชื้อเพลิงแบบไหน ส่วนผสมเป็นยังไง แถมยังประเมินความเร็วกับระยะยิงจริงๆของจรวดได้อีกด้วย และถ้าหัวใจสำคัญที่สุดของจรวดนี้คือระบบนำวิถีที่ดันมาถูกเปิดโปงโชว์กันหราอยู่ตอนนี้แล้วก็ มันก็เหมือนกับว่าจีนครับเอาความลับสุดยอดของตัวเองเนี่ยไปประเคนให้คนอื่นรู้เลยนะครับเนี่ยสรุปแล้วนะครับเรื่องวุ่นๆระหว่างอินเดียกับปากีสถานรอบนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องของสองประเทศทะเลาะกันธรรมดาธรรมดาแล้วล่ะครับแต่มันเป็นเหมือนกับภาพย่อส่วนของการงัดข้อกันระหว่างเหล่ามหาอำนาจที่สเกลใหญ่กว่านั้นเยอะเลยครับในระหว่างที่ความตึงเครียดระหว่างอินเดียกับปากีสถานนั้นมันพุ่งปรี๊ดขึ้นถึงขีดสุดในรอบหลายสิบปีครับการที่จีนส่งอาวุธรุ่นใหม่ๆเข้ามามันก็มีบทบาทในความขัดแย้งครั้งนี้มันก็เลยจุดประกายให้คนกังวลกันใหญ่เลยครับว่าดุลอำนาจในแถบเอเชียใต้น่ะมันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าแล้วอิทธิพลของเป่ยจิงในย่านนี้ครับมันจะมากขึ้นมากขนาดไหนก็น่าคิดนะครับเพราะอย่างที่รู้กันอยู่แล้วครับว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนเองน่ะก็มีเรื่องกระทบกระทั่งตามแนวชายแดนกับเพื่อนบ้านอยู่แทบทุกเจ้าเลยครับดีนะครับชายแดนไทยเนี่ยไม่ได้ติดกับจีนเลยแต่อย่างไรก็ตามครับผมก็จะคอยติดตามความเคลื่อนไหวของพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่อาจจะอยู่เบื้องหลังหรืออาจจะไม่อยู่ก็เป็นไปได้ครับเพื่อความเป็นธรรมของพวกเขาเราก็จะต้องเกาะติดเบื้องหลังของความขัดแย้งนี้กันต่อไปครับแล้วก็จะต้องคอยอัปเดตให้ท่านผู้ชมน่ะได้รับฟังกันต่อไปด้วย